มามึงพี่น้องโอ้ย ลำหัวก่อนเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้พบกับบ่าวเดชพากินเที่ยวแล้วครับ
เหมือนเดิม
มื้อนี้ได้พี่น้อง
ต้มไก่
ต้มไก่บ่าวหมานพี่น้อง โอ้ย
มันแล่น
เลยพี่
มันแล่นท้าทายหลาย
ครับ <laughs> ต้มน้ำมันนะพี่น้อง โอ้ย ผักกันนี่ครับ
มันเลยกลายเป็นแบบนี้แหละ
โอ้ย พี่น้องมาอุตตาเสียแม่ง
เดี๋ยวให้เจ้าที่เจ้าทานเบิ่งก่อน
โอ้ย ครับ ส้มตำครับพี่น้องพี่ สูตรเด็ดๆของเพิ่นเลย ส้มตำมื้อนี้
โอ้ นี่ตับ
ของแท้เลยมื้อนี้
มา มา
มาได้พี่น้องทั้งไกลทั้งไกลครับ เสียครับ บ่าวเดชครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้ย แต่แซ่บหลาย โอ้ หอมแฮงบ่มัน น้ำต้มนี่พี่น้องเอ้ย
ลองเบิ่ง
นี่
สดเบิ่ง สดเบิ่ง คำแรก มึงขอสดเรียกน้ำย่อยนี่
โอ้ย มามึงพี่น้องหุ่นโอ้ย ลำหัวก่อนเลย โอ้โห ครับพี่น้อง โอ้ โอ้ ส้มตำที่เด็ดเลย โอ้ย พี่น้องเอ้ย
กลางมันถิ่มมาพีละกลาง เดี๋ยวถิ่มไปเรื่อยๆ เสียของ ของแสบก็อยู่หัวเลยแล้วครับ ตาแตก เขาดัง
โอ้ ฮ้อนๆ อ้อ
โอ้ย ปงมาหันนี่แล้วก็มัน
เอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่ โอ้ ตำหุงที่เด็ดเลยครับพี่ สูตรเด็ดบ่าวหมานเลย บรรยากาศดีนะมื้อนี้เนาะ ลมว่อยๆนะ
ลมว่อยๆครับ นี่ นี่มีตับกับอันนี้
โอ้ เปื่อยดีแฮง ปิดเกลือเลยครับเพื่อน เฮ้ย
ดูพี่ดู
ไม่ลูกน้องเนาะ
มาเด้อครับพี่น้อง แซ่บๆ กัน
โอ้ น้ำต้มนี่ที่เด็ดเลยว่ะ
เอฟซีทั้งในและต่างประเทศครับ
เนาะ
มาแซ่บๆ นำกันคือเก่า มาอีกแล้ว เจ็บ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  ในอนาคตเขาเลยนี่
ขาขา
อร่อยอย่าบอกใครเลย
ดึงขาออก
เปิดโอกาสให้ก่อน
เฮ้ย น้องไอพี่
เข้าตา เข้าตา
เนื้อเน้นๆ เลย
เบิ่ง เบิ่งกันนะ นี่เด้อ ส้มนี่ นี่เด้อ ไข่เด้อ แซ่บครับพี่น้องเอ้ย อุ้ย ทำลายข้าวของเลยเด้อบ่
ก็สุดยอดเลยครับ ไก่บ้านพี่น้องเอ้ย หาก่อน
ว้าย สิวางได้ละบาด มาครับ
ผักบุ้งกับผักบุ้งมาเนาะ ประมาณเนาะ ผักบุ้งนา
เก็บเลยครับ
เอา เย็นแล้ว เย็นแล้ว ดูดิ เบิ่งมามันเห็นพี่น้องนี่
ฝีมือแห่งต้มไก่กันละ
ตำมุงแล้วสีแดงพี่ แซ่บครับ
หลบอยู่ในมุมไป ตอนลบครับ
หน้าแลนบ้าบ่ตอนนี้แม่นบ่
นั่ง
ต้มแห้ง
ต้มกำลังหวน
ต้มดีครับพี่น้อง กระดูกมัน
ใกล้สิออกพรรษา กระดูกก็อ่อนๆ ครับ
ต้มเปื่อยละ
ไก่หนุ่ม ไก่หนุ่ม
เอา เอา เอา
มันว่าเกี่ยวเขาได้ป่ะ ยังไงว่าเกี่ยวเขา
เอา
จับ
เอา
ต้มเปื่อยครับเนาะ
แม่น ครับ บาย หอม ไก่บ้านมันหอมครับพี่น้อง หอมๆเลย ยังมาตำบักหุ่งอีก มันแห้งเข้ากัน
น้ำซุปรสเด็ดอีก
อุ้ย พี่น้อง ทางไกลอยู่ บ้านเราไปทางไกลเนาะ จับเลย
กลับมาก็แวะมาหาบ่าวเดชเนาะ ตำให้กิน
เอา งามะขามก็มีตัวนี้ ใช่ใบมะขามบ่
อ้าว ต้มไก่ใบมะขามอ่อน โอ้ บิดคอเลยเนี่ย ร่วมโหดครับ
โหดกว่ามัน
เดี๋ยวบาด นะครับ
อร่อยปะ
สุดยอด
โอ้ กินแซ่บดีเว้ย
ที่รูดคอ
อ๋อ
ไป อุ้ย
เอาละ เฮ้ย พี่น้องเอ้ย เน้นๆเลย ไก่ตัวนี้บ่มีเครื่องในบ่เนาะ
กินหมดแล้ว
โอ้ โอ้ย ตายแล้ว
มีอยู่แต่มันอยู่ในท้อง เบิ่งเอิกครับ เอิก เนี่ย ซี้นเอิก
สุดยอดเลยว่ะ เอาเปิดยังครับ นี่ เป็นบ่ เรื่องอะไรเป็น
ไข่เป็ด
ไข่เป็ดเลย ไข่เป็ดบ่
ได้ใส่กันล่ะ
จะเหมือนเนาะเนาะ
แม่น เฮาใส่ตอนยาวเขาจะมาต้มกินอะ <laughs> มันได้ใส่อยู่ คือต้มแล้ว
หอม
ซี้นเนี่ย ซี้นล้วนๆเนี่ย
โอ้
ตำบักหุ่งเบิดแล้วครับ
ครับแล้ว
เอาจนหยดสุดท้าย ซี้นเอิกครับพี่น้องบัด
ครับครับเว้ย เลี้ยงอะไรได้ไก่เนี่ย กินดีปานเนี่ย
เอาให้แป้นเลยบ่ บ่ต้องล้าง
ทำเลย แซ่บ สุดยอด
เอ้า
มันตายบ่
มันบ่ทันตาย ห้าวแฮง
ยอดเลย
เบิดครับ น้ำซุปก็เบิด เอาไปเลย
แซ่บพี่น้องเอ้ย
เบิด โอ้โห
เบิดเอียงไปต่อยเลยมื้อนี้ โอ้ย สุดยอด โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิดอีหลีอีหลอบาดนี้
เปลี่ยนไปหลาย
แม่น หิวคัก เขายังคล้ายเป็นตะคริวครับ แซ่บแฮง ครับ อันนี้พี่น้อง คลิปนี้ครับ ไก่ต้มน้ำปลาเนาะ ไก่บ้านนะครับ ไก่เลี้ยงเนี่ยนะครับ ครับ อันตำบักหุ่งสุดเด็ดครับ ผัก โอ้ มื้อนี้แซ่บแฮง กินอยู่นาคือเก่าครับพี่น้อง บรรยากาศดีดีครับ ค่ำลงเนาะ
ครับ
จังได๋ก็บ่าวเดชฝากติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทั้งเพจและก็ช่องยูทูบนะ บ่าวบ้านเนาะครับ
เป็นกำลังแรงใจไปเรื่อยๆ
บ่าวเดชพากินเที่ยวครับพี่น้องครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันครับ บ่าวเดชพากินเที่ยวครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ